อรุณสวัสดิ์สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดียามเช้าครับพามาชมต้นกล้านะครับผม ต้นกล้าข้าวนะครับผมข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับ ครบรอบหนึ่งอาทิตย์ครับผมครบรอบอาทิตย์ตอนเย็นนะครับแต่วันนี้เป็นตอนเช้าวันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วครับผม ข้าวเหนียวดำอสิตะของเราก็กำลังเจริญเติบโตงอกงามสวยงามครับอัตรางอกก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับผม ก็มีเสียหายบ้าง เพราะว่าผมได้มาแอบดูนะครับมีทั้งมดทั้งนก ที่มาคอยทำร้ายเมล็ดพันธุ์เมล็ดข้าวของเราที่หว่านตอนแรกนะครับผม แต่ก็แบ่งๆกัน รับประทานแบ่งๆกันกินไปครับผม <laughs> สัตว์ก็เขามีหน้าที่ หากินอย่างนั้นแต่ว่าคงไม่กินได้ก็คงไม่เยอะนะครับปล่อยไปครับนกครับผม ลุงเขาก็บอกทำไมไม่ทำหุ่นไล่กามาไล่แต่ผมก็บอกว่า <laughs> ไม่เป็นไรครับเอาเข้าที่เขากินได้ คงกินได้ไม่เยอะแบ่งๆกันไปครับผมทั้งมดทั้งนก บรรยากาศยามเช้าครับผมหมอกเริ่มจางแล้วตอนนี้หมอกหายไปแล้วครับเมื่อแสงแดดมา เมื่อเช้าผมเดินมายังเป็น ทะเลหมอกมองแบบไม่เห็นภูเขาเลยนะครับ ตอนนี้ก็หายไปเรียบร้อยแล้วครับผม ทะเลหมอกยามเช้าสวัสดียามเช้าครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผม เช้านี้มาอัปเดตการเจริญเติบโตของ ข้าวกันมาดูใกล้ๆนะ นี่นะครับผม ต้นข้าว ข้าวมะลิดำหนองคายไม่ใช่ครับ <laughs> ข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับไม่ใช่ข้าวเจ้าครับผม กำลังสวยกำลังงามเลยครับ ข้าว เหนียวดำอสิตะนะครับผม เป็นข้าวที่ น่าทานนะครับถ้าใครได้ทานก็คงจะติดใจนะครับผม ผมได้ทานแล้วยังติดใจเลยครับ ได้มา คนผลิตคนคิดค้นคนวิจัยก็คืออาจารย์ตุลาง แก่นคำกล้าพิลาน้อยนะครับผม ถ้าใคร ทำหรือสนใจเรื่องเมล็ดพันธุ์เมล็ดข้าวก็น่าจะรู้จักอาจารย์นะครับผม เป็นชาวจังหวัดยโสธรครับ ท่านผลิตคิดค้นข้าวมาเป็น สิบ สิบปียี่สิบปีนะครับผม เมล็ดพันธุ์ที่เชื่อถือได้ทั้งที่ บรรจุลงในกรมการข้าวและยังไม่บรรจุนะครับผม ข้าวเหนียวดำอสิตะ จะได้รู้ว่ามัน อร่อยและหวานหอมขนาดไหนนะครับผมที่สำคัญเห็นหลายท่านบอกว่ามันนุ่มนะครับ ข้าวเหนียวดำอสิตะนี่ครับผม มันจะนุ่มทั้งทั้งที่สีเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าข้าวจากที่อื่นข้าวเหนียวดำข้าวก่ำจาก สายพันธุ์อื่นอันนี้ก็ไม่ได้ว่านะครับแค่เปรียบเทียบว่าข้าวชนิดนี้มันจะนุ่มกว่านิ่มกว่านะครับผม ก็ลองหามาปลูกดูครับผมข้าวเหนียวดำอสิตะแต่ว่าผมหมดแล้วนะครับต้องรอปีหน้าครับปีนี้ หลายๆท่านก็ได้มาทำการขอแบ่งไปปลูก เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้าวเหนียวดำอสิตะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูการเจริญเติบโตเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่ปักดำ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ มาดูการอัปเดตของข้าวเหนียวดำอสิตะของผม ว่าโตขนาดไหน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ